สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเปิดประวัติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หนุ่มบิ๊ก ธิติวุฒิ คุณพ่อลูกสอง ดีกรียูทูบเบอร์ซุปตาค่ะ หลังจากมีข่าวยุติความเป็นสามีภรรยากับหมอลำซิ่งสาว แพรวพราว แสงทองค่ะ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มบิ๊ก ธิติวุฒิ วารุณ หรือบิ๊กบ่าวอุดรพาเพลินค่ะ ซึ่งเป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง หรือรู้จักกันในนามของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจ้าของ YouTube ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งก็มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน subscribe ค่ะ มักจะมีคอนเทนต์เบื้องหลังการทำงาน การแสดงคอนเสิร์ต ไลฟ์สไตล์ รวมไปจนถึงภาพบรรยากาศความน่ารักอบอุ่นของสมาชิกในครอบครัวมาฝากให้แฟนคลับได้รับชมกันอยู่บ่อยๆค่ะ โดยบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โด่งดังจากผลงานการ cover เพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้าของศิลปินลำเพลินวงศกร featuring กับเต๊ะตระกูลต่อค่ะ ซึ่งส่งผลให้เจ้าตัวมีแฟนๆเข้ามากดติดตามเพิ่มขึ้นอย่างล้นหลามค่ะ ขณะที่ฉายาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกิดจากการที่หนุ่มบิ๊กเองเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์และเริ่มต้นทำคลิปบอกเล่าไลฟ์สไตล์ส่วนตัวผ่านโลกโซเชียล ซึ่งณเวลานั้นค่ะเจ้าตัวต้องการที่จะมีชื่อให้เรียกติดหูเพื่อให้แฟนๆจดจำได้ง่าย จึงเป็นเหตุให้นำเอาคำว่าผู้ใหญ่บ้านและฟินแลนด์มารวมกันจนกลายเป็นฉายาที่หลายๆคนรู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ปัจจุบันค่ะ หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างครอบครัวใหญ่กับสาวแพรวพราวแสงทอง นักร้องหมอลำ ซึ่งเสียงหวานและมีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจรวมกันถึงสองคนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคือน้องนาริตะกับน้องโตเกียว หนูน้อยสุดน่ารักที่เป็นทั้งขวัญใจคุณพ่อคุณแม่ รวมไปจนถึงญาติผู้ใหญ่และพี่ๆแฟนคลับมากมายค่ะ ด้านการทำงานค่ะ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวแพรวพราวแสงทอง ร่วมกันเกื้อหนุนทำวงดนตรีหมอลำในนามแสงทองฟินแลนด์ ซึ่งก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีหมอลำใหญ่ของเมืองไทยเลยทีเดียว ที่มีงานจ้างงานแสดงอย่างต่อเนื่องมายาวนาน เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมทั่วประเทศค่ะ เรียกว่าเส้นทางชีวิตของหนุ่มหล่อมากความสามารถคนนี้ทั้งโดดเด่นน่าสนใจในทุกๆช่วงจังหวะชีวิตจริงๆค่ะ
Sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.